สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับวันนี้นะครับกับสำลีก้านจิ๋วนะครับยี่ห้อ dodolove ราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะก็ในตรงนี้นะครับก็จะมีหนึ่งร้อยก้านด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นแบบจิ๋วนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือว่าพวกนี้นะครับจะต้องเป็นนะครับปราศจากสารเรืองแสงนะครับเพราะว่านะครับมันเป็นเรื่องของความ อนามัยนะจ๊ะดังนั้นนะครับมันจะไม่มีสารตกค้างครับมาแกะกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ก้านจิ๋วจิ๋วจริงๆจ้าอันนี้นะครับก็นะครับก็จะมีรูปอยู่ข้างหลังเลยนะครับนี่เอาไว้สำหรับเด็กนะครับก็นะครับก็เขียนได้นะครับว่ามีการนะครับเป็นแบบนุ่มนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูงนะครับดังนั้นก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็โอเคนะ <laughs> ก็คือแบบเป็นแบบของเด็กจริงๆอ่ะก็แบบการเล็กๆนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับก็ตามรูปอ่ะเขาไว้ใช้กับเด็กก็ใช้กับเด็กจริงแหละผู้ใหญ่ใช้ก็แบบว่า มันขาดอีกนิดนึงอ่ะมันขาดอีกนิดนึงคืออะไรครับมันจะต้องมีอะไรด้ามที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับเวลาเราแก้หัวของผู้ใหญ่นะมันก็จะได้อารมณ์มากกว่านี้นะครับแต่นี่ดูสิอันเล็กนิดเดียวนะครับนั่นก็แบบว่าอะไร จิ๋วจริงๆอ่ะก็ในรูปนะจ๊ะ <laughs> ก็เนี่ยเห็นไหมครับสำหรับเด็กนะจ๊ะก็นะครับก็สามารถเอาไว้ใช้สำหรับเด็กได้นะครับแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่ซื้อมานะครับแล้วมาแคะเนี่ย มันขาดอีกนิดนึงอ่ะมันมันต้องมีความใหญ่อ่ะด้ามมันต้องมีความใหญ่หน่อยครับมันจะถึงแบบว่า แคะแล้วแบบนะครับได้ feeling อ่ะอันนี้แบบว่าอะไรยังไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดซื้อมาใช้นะก็ซื้อใช้กับเด็กครับกับของผู้ใหญ่ก็อย่าว่า ยังไม่แนะนำอ่ะมันมันเล็กไปอ่ะมันไม่ได้ feeling นะครับในการแคะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีอ่าใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทนะครับมันอยู่แป๊บๆเดียวนะครับมันไม่นานนะจ๊ะเมื่อก่อนแบบมันอยู่นานเดี๋ยวนี้มาไวไปไวนะครับดังนั้นก็ต้องซื้อให้ทันโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยจ้ะโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ